สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับสู่ช่องบาฟี่ตายนะครับพี่น้อง ตอนนี้ ตอนนี้คือผมมาอยู่บ้านแล้วพี่น้องเอ้ยหลบมาบ้านอยู่สระแก้วครับพี่น้อง แต่กี้ผมอยู่ศรีสะเกษครับ อยู่กับทีมงานต่อฟี่ตายแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าต่อฟี่ตายบ่ได้มานำผมมา มาเยี่ยมมายามพ่อแม่เบิ้งพี่น้องนี่เบิ้งทุ่งนาผมพี่น้องโอ้ยอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องบ่ได้มาหลายปีแล้ว มีแต่น้ำพี่น้องเบิ้งเพียมีแต่น้ำหลายแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าอยู่ อยู่ทางศรีเกษก็บ่ค่อยมีน้ำปานใดพี่น้องเบิ้งเอาบ่ได้มาแค่สิบกว่าปีเองพี่น้อง <laughs> พอไปพี่น้องเบิ้งโอ้สุดยอดไหมพี่น้องเบิ้งน้ำนี่ครับช่วงบรรยากาศทุ่งนาน้ำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องมากักโตอยู่ทุ่งนานี่แหละพี่น้อง แต่ว่ายางผ่านมานี่นี่แต่น้ำพี่น้องอุดมสมบูรณ์ครับพี่น้องบ้านบ้านเกิดพี่น้องจังไดก็อย่าลืมบ้านเกิดเจ้าของเนาะพี่น้องเอ้ยนี่ครับ เบิ้งนี่แต่น้ำพี่น้อง เบิ้งข้าเจ้าเราไอ้ข้าเจ้าเราไอ้เสียบใหม่พี่น้องใส่หม้องไว้นี่ครับบรรยากาศดีครับพี่น้องโอ้มาเมื่อวานพี่น้องเพิ่งกลับมาเมื่อวานครับนี่บ่ทันได้ไปไสดอกพี่น้องบ่ทันได้หาอยู่หากินดอกพี่น้องนี่โอ้ยน้ำอุดมสมบูรณ์คักแล้วไปทางไหนเนาะบาทที่นี่นี่พี่น้อง โอ้ เบิ่งน้ำไหมพี่น้อง น้ำอยู่หน้านะครับนี่ทุ่งนานะครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศสุดยอด ไปทางไหนล่ะบัดทีนี้ ไปทางนี้บ่ แม่นบ่น้อ นั่นพี่น้องทุ่งนาบาฟี่ตายอยู่ทางปุ่นครับ เออเออมดกัด นี่ครับพี่น้องเห็นไหมครับ บรรยากาศสุดยอดพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเกิดครับ อยู่สระแก้วนะครับพี่น้องนี่ นี่ครับตอนนี้อยู่สระแก้วครับ ไหนก็ฝาก ติดตามในเด้อพี่น้องเอ้ยเรื่อยๆ มากักตัวอยู่ทุ่งนาครับ สิบสี่มื้อแต่กับบ่มีหยังดอกพี่น้องเอ้ย กลับมาเตะศรีสะเกษเมื่อวานครับ ปะ ไปตรวจแล้วครับพี่น้อง ไปตรวจแล้วก็แค่มากักตัวพี่น้องบ่มีปัญหาหยังครับ สู้ต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งนาพี่น้องบ่ได้มาหลายปีแล้วครับ ว่าจะเป็นจังไดแน่ คือสิย่างลัดนี่ไปเนาะพี่น้อง เอ้า เดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ป่าคือสิหลายเนาะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาครับ บ้านผมเองครับพี่น้องเอ้ย น้ำหลายครับพี่น้องเป็นตะไคร้เบ็ดจนวะ เดี๋ยว กักโตแล้วก่อนพี่น้อง ใส่เบ็ดแน่ละ ไปพี่น้องไก่หอดทุ่งนานะครับนี่หน้าผมอยู่ทัดไปนี่ครับ อยู่ทัดไปนี่ไปครับ ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งอยู่ อยู่โพนพี่น้องอยู่หม่องสระน้ำนะครับ สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง อย่าลืมเข้ามาแล้วก็ อย่าลืม กดติดตามไอ้บาฟี่ตายได้ครับพี่น้องนี่เดี๋ยวพามาเบิ่งสระน้ำครับ นี่ นี่ครับพี่น้องสระน้ำ มีสองสระครับสระนี่แล้วก็ สระทางพุ่นนี่ครับ มาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย เย็นสบายมากเลย เอา มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ โพ่น อยู่หน้า ฮ้อนขอถอดเอาก่อน ฮ้อนแห้งพี่น้องเอ้ย มาเจอกันอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับ บรรยากาศเย็นสบายดีพี่น้อง เป็นตานอนครับนี่ละ มอง ที่ว่า ผมสิมากักตัวพี่น้องนี่สิมานอนอยู่ตรงนี้แหละ เอาเต็นท์เอาหยังมากางอยู่นี่พี่น้อง สุดยอดครับ บรรยากาศ เถียงนาอยู่ทั้งพุ่นก็มีครับ เถียงนาเดี๋ยวสิ พาไปเถียงนาทั้งพุ่นนี่พี่น้องอันนี้คือหมองสระน้ำโพ่น สระน้ำ สระ สระบ่อปลาล่ะพี่น้องหมอบ่ได้เลี้ยงบ่ได้ปลาเลี้ยงครับ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเถียงอยู่ทั้งพุ่น ไปพี่น้อง พาไปเบิ่งเถียงนาหน่อยครับ งาน เบิ่งบรรยากาศทุ่งนากันพี่น้องเริ่มมีน้ำแล้วครับ แต่บ่ทันมีปลาพี่น้องเอ้ย เริ่มมีน้ำแล้ว โอ้ นี่แหละพี่น้องความสุขครับความสุข นี่เถียงนาน้อย เบิดมือแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่นี่เบิดมือแล้วครับ กักตัว เถียงนาน้อย ขี้ทอดสมัย หน่อยๆนะพี่น้องเอ้ยพากันมาใส่เบ็ดอยู่นี่แหละ พากันมาใส่เบ็ด นอนยามเบ็ดเบิดคืนอยู่นี่ม่วนคัก นี่พี่น้อง น้ำก็เริ่มมีแล้วครับ นี่เถียงนาน้อย โอ้เถียงนาน้อยพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับ โอ้ ขอถอดหน้ากากออกพี่น้อง ขอถอดหน้ากากก่อนเด้อครับ สบายเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทุ่งนาสุดยอดครับ โอ้ สุดยอดพี่น้อง มาอยู่เถียงนำกันพี่น้องเอ้ย นี่ละหมองกักโตพี่น้อง ถ้าบ่อยู่นี่ก็ สิไปเอาอู มาผูกนอนอยู่โพ่น อยู่หมองสระน้ำพี่น้องหมองบ่อน้ำ ไปทางนู้นดีกว่าพี่น้อง ทางนี้มันติดทางพี่น้องนี่ทาง ทางรถเขาแล่นไปหน้านะพี่น้อง นั่น ไม่ไงเรา ไปหาปลาแล้ว โอ้ย กินหอดต่อฟรีตายเนาะแต่พาต่อฟรีตายมานำนี่ผ้าหาปลาเบิดมือเลยล่ะพี่น้องเอ้ย ทางหลังนี่ก็ เป็น เขาเอิ้นหยังพี่น้องเป็นคลองน้ำยาว ปุ่นเขาไปอีกก็เป็นดงเป็นป่าหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยสุดยอด ต่อฟรีตายเอ้ย ยังเจอกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนเลยครับ มื้อนี้ผมมาเฮ็ดคลิป ผมกลับบ้านนะพี่น้องผมกลับมาแต่ศรีสะเกษครับก็เลยเฮ็ดคลิป มายามมาเยี่ยมทุ่งนา บ่ได้มาหลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย โดนเติบจำบ่ได้ตรงมงต้นไม้ ตัดออกเบิด โล่งเบิดพี่น้อง จำแทบบ่ได้ กะ เป็นการอยู่ กินเนาะพี่น้องการทำมาหากินแบบ บ้านๆเฮานี่ก็คือทุ่งนา ของบาฟี่ตายเองแหละพี่น้อง ลมเย็นดีพี่น้องเอ้ย จังไหนก็ คลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องให้พาพี่น้องมาชมมาเบิ่งบรรยากาศธรรมชาติพี่น้อง แล้วก็สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องผู้ที่ตามสุทุกคนพี่น้องเอ้ย รักษาสุขภาพเจ้าของนี่เด้อครับช่วงนี้ก็โรคภัยไข้เจ็บหลายหากผมหลบมากก็ต้องไปตรวจพี่น้องเอ้ยดีนะ ผ่านแล้วล่ะพี่น้อง รอกักโตอย่างเดียวพี่น้องกสิมากักโตอยู่นี่แหละครับสิบสี่มื้อนี่ พวก ลุงพวกน้าเราก็อยู่นั่นพี่น้อง กระต๊อบเรา กระต๊อบหน่อยเถียงหน้าหน่อยเราอยู่ฝั่งพุ่น นี่ของของผมอยู่ทางพี่ อาศัยกสิมานอนนี่พี่น้องถ้าฝนตกกับมานี่แต่บ่น่าสิฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีสุดยอดเลยพี่น้อง จังไหนก็ สุดท้ายนี่ก็ฝาก กดติดตามช่องบ้าฟี่ตายนะครับพี่น้อง กับให้เบิ่งธรรมชาติบ้านหน้าบ้านนอกของหน้าเฮาครับพี่น้องนี่คือ จังหวัดสระแก้วล่ะพี่น้องสระแก้วเป็นบ้านเกิดของผมเองละ ตามจริงอยู่นี่ เขาสิเว้าได้หลายภาษานะพี่น้อง ภาษาอีสานภาษาเขมรก็เว้าได้พี่น้อง ไทย ส่วยมีหลายพี่น้องแต่ถ้า ผมมานี่ผมก็สิเว้าภาษาเขมรก็เว้าได้พี่น้อง แต่ก็เว้า ในคลิปภาษานี่แหละเนาะพี่น้องอีสานเฮาก็เว้าอีสานบ้านนาเฮานี่แหละพี่น้อง สุดยอดครับจังไดคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ให้กันได้พี่น้องกดติดตาม หรือคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ สดชื่นไปกับธรรมชาติ บ้านนาบ้านนอกคอกนาเฮานะพี่น้อง ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับพี่น้อง ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
I dive into frozen waves where the past comes back to life. Fight fear for the selfish pain, it was worth it every time. Hold still right before we.